สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับแนวทางลาวกาชาดนะครับ ดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ 22 นะครับกุมภาพันธ์ 2567 นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ หรือว่าเพื่อนเก่านะครับเนาะอยากลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับ ก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ เป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับ แนวทางเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆก็หลากหลายแนวทางเลย ผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ แนวทางเมื่อคืนนี้แบบหลุดนะครับ หลุดแบบน่าเกลียดเลยนะครับ ไม่เข้าเลยดีกว่านะครับเนาะไม่เข้าเลยดีกว่านะครับ ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้ลาวกาชาดก็หลุดนะครับ ดาวโจนส์ก็หลุดนะครับ มาแค่หุ้นดาวโจนส์ปกติก็คือมาตัวเด่นเนาะมาตัวเด่นที่2นะครับเมื่อวานนี้ผมให้ 2 กับ 3 นะครับเนาะก็มาเป็นเพียงแค่เลขเด่นนะครับ ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกนะครับผมก็บางครั้งก็พยายามทำเต็มที่นะครับพี่ๆทำไปตามสูตรคำนวณ แต่บางครั้งตัวเลขนะครับไม่มาตามสูตรเนาะนะครับ ก็ต้องขอโทษจริง ๆ นะครับเนาะไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ พี่ๆอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะเสียทรัพย์เสียแรงนะครับ แต่ว่าผมก็ถามว่าผมเป็นคนให้นะครับ พี่ๆก็อยากให้แนวทางที่เราให้ไปเนาะให้พี่ๆสมาชิกมีโชคกันนะครับเนาะอยากให้คนที่ได้รับนะครับ มีโชคมีรอยยิ้มประมาณนี้นะครับเนาะแต่บางครั้งเนี่ยแนวทางไม่เข้าเนี่ยผมบอกตรงว่าผมก็เสียดายแล้วก็เสียใจมากๆนะครับพี่ๆนะครับก็ขอแจ้งไว้ตรงนี้ก่อนเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยลาวกาชาดนะครับพี่ๆคืนนี้ ผมให้ไปที่เลข0นะครับกับเลข4สายรูดนะครับให้ไปที่เลข0นะครับ 01 05 06นะครับ 40 45 46นะครับผม3ตัวนะครับ 405 นะครับส่วนนะครับหุ้นดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP นี้ผมให้ไปที่เลข7แล้วก็เลข3นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข3นะครับผม 37 38 39นะครับ 70 70แล้วก็ 77 79นะครับ3ตัว737นะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนหุ้นดาวโจนส์คืนนี้นะครับพี่ๆ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้ได้เลขพี่น้องนะครับ ก็คือได้เลข 4 กับเลข 3 นะครับ สายรูดนะครับ ผมให้ไปที่เลข 3 อยู่นะครับคืนนี้ 30 35 37 นะครับ 40 45 47 นะครับ 3 ตัว 437 นะครับผม นะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับ แนวทางในรอบดึกนะครับผมเนาะ ลาวกาชาดนะครับ ดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ ส่วนท่านใดที่รอติดตามนะครับ แนวทางลาวเช้าเนาะ 4 ลาวเช้านะครับ เดี๋ยวประมาณสัก 4 ทุ่มนะฮะ 4 ทุ่มกว่าๆเดี๋ยวผมลงให้เพราะว่าผมกลับถึงห้องก็ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ก็คืนนี้ทำ OT นะครับทำ OT เลิก 3 ทุ่มนะครับพี่ๆเดี๋ยวถึงห้องก็ เดี๋ยวจะรีบคิดคำนวณแล้วก็จะลงให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับ คลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกับสวัสดีครับ